ในขณะที่เรา กำลังมุมานะกับการทำหน้าที่ กับการทำงานกับการสานฝัน เพื่อให้เกิดผลสำเร็จในงานในหน้าที่ หรือแม้แต่ในขณะที่เรากำลังสร้างบุญ สร้างบารมี อย่าได้ใส่ใจในถ้อยคำของคนเขลา อย่าเอาคำของคนโง่มาบั่นทอนกำลังใจของพวกเราเพราะคนที่ ยังไม่เคยแม้แต่ จะจุด ตะเกียงในหัวใจของเขาเพื่อส่อง เส้นทางให้เขาได้ดำเนินไปได้สะดวก บุคคลเช่นนั้นย่อมไม่เห็นคุณค่า ของตัวเองคนที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วจะเห็นคุณค่าของคนอื่นได้อย่างไร ฉะนั้นในเส้นทางของมรรคผล ในเส้นทางของผลสำฤทธิ์ในการทำงานในเส้นทางของความมุมานะอุตสาหะบักบั่นในการงานที่เราทำนั้นต้องใช้ ความตั้งใจจริงความหนักแน่น ความหนักเอาเบาสู้และความก้มหน้าก้มตา ที่จะทำงานนั้นๆให้สำเร็จผลทำบุญนั้นๆให้สำเร็จผลสร้างบารมี นั้นๆให้เต็มเปี่ยมได้ฉันใด เวลาที่ ใครๆมาบอกว่าบอกเราว่า เราทำไม่ได้คุณทำไม่ได้ นั่นแสดงว่าเขากำลังบอกตัวเขาเองว่าเขาทำไม่ได้ เมื่อเช่นนี้เราจะใส่ใจในถ้อยคำประมาณนี้ไปใหญ่กัน จงตั้งใจทำให้ดี ด้วยความตั้งใจจริงด้วยความมุมานะอุตสาหะบักบั่น นะเพราะ ว่า น้ำที่นิ่งสงบย่อมสะท้อนเงาที่ให้เห็นได้อย่างชัดเจนจิตใจที่หนักแน่นนิ่งสงบย่อมทำกิจการงานได้สำเร็จผลด้วยดี